ไอ้กันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวไปช่วยไอ้กิมให้ตอนนี้
เดี๋ยวกูยิง Charger ให้
โอ้โอ้โอ้
On my position.
มา
หิวกูหน่อยหิวกูหน่อย
อยู่ละ
โอ้ยกูโดน
ไอ้นกมา ไอ้นกผ่านหลังผ่านหลัง
ไอ้เหี้ยใครวางระเบิดเลยสัส
หันตูดเหรอหันตูดให้เก็ตไอ้เหี้ยกลัวว่ะ
ควยจะเอาฮิวหรือเปล่าไอ้สัส
เอาเร็วเร็ว
ไปแล้ว
จิ้มแล้วจิ้มตูด
มันไม่ขึ้นฮิวไม่เลือดมึงยังเยอะอยู่
เฮ้ยกูเข้ายานไม่ได้
เอ้ากูก็ติดไอ้ป้าง
หาย
ไม่ใช่ป่าไอ้เข้ายานไม่ได้
ไอ้เหี้ยทำไม่ได้ครับ
ทำไมอะบั๊กเหรอ
เอ้า เออ ติดเนี่ยอะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยเข้ายานไม่ได้
เอาไง
ไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้จริงเลยเข้าแล้วติด
เจอตายตรงนี้
ไอ้สัส
อ๋อกูแตก
เล่นมาตั้งนานไม่รอด
เฮ้ยมึงลองมึงลองตายทีนึงดิ
Reinforcing.
ไอ้
แล้วใครวางไอ้เหี้ย
มึงลองเข้าไปดิ
ไม่กูโดนระเบิดใครก็ไม่รู้
Calling in reinforcements.
Request approved. Reinforcements have been launched.
เนี่ย
ดีฟอร์ดีพีทแล้ว
แล้ว ที่ทักษิณ
งั้นมึงวิ่งอ้อมก่อนวิ่งอ้อม
โอ้ย กูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่
แต่เปิ้ลตก40 อัน
ไม่
เหี้ยขึ้นไม่ได้
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้
โอ้โหเข้มมอนอย่างเยอะไอ้สัส ไอ้เหี้ยใคร
ทำขาเจอ
ๆเออไอ้เหี้ยตายตาย
กูกำลังพยายามขึ้นกูหยิบแอปเปิลแล้วจะลองขึ้นอีกรอบ
แล้วแม่ง
วิ่ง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 
หยิบ
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้
ไอ้เหี้ยแล้วจะกลับยังไงฮะ
แต่มึงลอง drop ให้กูดิ มึงลอง drop ยัง
Let's play.
drop ดิ เอ้าเนี่ยกูเข้ามาอยู่ในยานแต่ว่ามันไม่ไปอ่ะ
ไม่นับไอ้เหี้ยมันต้อง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ปวดเหี้ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอ้สัตว์เล่นตั้งนานนะเว้ยไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยไอ้ป้างอย่าเพิ่งดิ ไอ้เหี้ยป้าง
มอบ
อ้าวเหลือกูคนเดียว
เราไม่สามารถกลับบ้านได้
ปลอดภัยกูปลอดภัยกูอยู่ที่กูปลอดภัย
มาเข้าไม่ได้
กลับบ้านยังไง
เฮ้ย
เฮ้ยเหลือ
หลับปะเนี่ยไอ้สัตว์คนขับอ่ะ
หรือเราต้องนี่วะ
กูขับเองก็ได้ยาน
เราต้องเรียก extraction อีกรอบหนึ่งวะ ถ้าเราออกไปไกลๆยานมันจะ despawn ปะ
ที่มันอยู่ในยานแต่มันไม่นับเลยตอน
ไม่มันกูว่ามันต้องมีอีกทางหนึ่งก็คือวิ่งให้มันแบบว่า ไอเนี้ยแล้วค่อยเรียกใหม่
เออนั่นแหละ
ได้ปะวะ ไม่แต่ว่ามันถ้าเรียกใหม่อ่ะคือ
มันเหลือ
แต่มันไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยตอน
ปลอดภัยครับ
ไม่ทันไงอะ
ไม่แต่ตอนแรกอ่ะอาจจะได้อยู่ถ้าแค่ป้างไม่มอบเมื่อกี้
ไม่ใช่มันรีบ 2 นาทีใช่ไหม
<laughs> ไอ้สัตว์รีบมอบ
แล้วทีนี้เข้าไปคนมันก็สตาร์ทเจ็บไม่ได้อยู่ดี
เกิดไปไม่ได้ละ
ไอ้นกจะเรียกใครมันเป็นศพต่อไปไอ้สัส
ใช่ไงแต่ บางทีมันอาจจะรอดไงมึงไงกัน มึงคนต่อไป
เอากูเหรอเหี้ยเออลืมไปสัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ มึงก็แหละ
ร้อย
เอาปลอดภัยว่าไอ้เหี้ย
อะไรมึงเนี่ย
ปลอดภัยว่าปลอดภัยป่ะ
อะไรมึงเนี่ยออกไป ออกไป เออ
แมลงมันดูวิธีเข้ายาน
ไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยโอ้โห
แล้ว
sample drop พ่อมึง ไอ้เหี้ย sample drop 40 อันอะ
ยานมันไม่หนีเลยว่ะเพราะว่ายานแม่งลงแล้วมันไม่หนี
จบแล้วไอ้สัตว์ เหี้ย bug เหี้ยเลย
โอ้
bug เหี้ยสัตว์เลยอะ
ฟักสว่างจัด
มึงถ่ายคลิปไปดิแล้วเขาอาจจะชดเชยให้เราก็ได้
เออไอ้ป้ามึง
อัดคลิปนี้
กูอัดไปแล้ว
อ้าวอันนี้คือจบ โอ้แม่ง
กูไอ้นี่เอาไว้อะ กู instant replay ไว้10 นาทีอะไรเงี้ย
ไว้เหี้ยไอสัตว์เก็บได้ตั้งเยอะอะตะเกีย